หรือเกาหลีใต้ครับ คนในประเทศผ่านความสิ้นหวังมาได้เพราะการนิรโทษกรรม จากฉันทามติของสังคมครับไม่ใช่ความยุติธรรมจากชนชั้นนำบางกลุ่ม ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกครับด้วยประกาศทางการเมืองแบบนี้แหละครับเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะรับหลักการร่างพรบนิรโทษกรรม โดยเฉพาะร่างจากภาคประชาชนและอดีตพรรคก้าวไกลครับเพื่อเป็นการประกันสิทธิว่าทุกคนจะได้มีโอกาสในการได้รับความยุติธรรมอย่างเท่าเทียม เพื่อเป็นการเปิดประตูบานแรกให้กว้างที่สุดครับเพื่อพาประเทศออกจากความสิ้นหวัง ไปสู่ความหวัง และเป็นโอกาสอันดีที่จะฟื้นเศรษฐกิจครับเพราะเราสามารถใช้เรื่องสิทธิเสรีภาพเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการต่อรองเจรจาเรื่องกำแพงภาษีได้หรือปูทางไปสู่ FTA กับทาง EU ที่เขากังวลเรื่องสิทธิเสรีภาพของเราอยู่ การนิรโทษกรรมให้คนทุกกลุ่มแบบนี้แหละครับที่จะช่วยการันตีว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้าให้พี่น้องประชาชนได้รู้สึกว่ารัฐบาลและสภาแห่งนี้ได้ร่วมกันสร้างความยุติธรรมให้กับเขา ให้ใครหลายๆคนที่ต้องติดคุกต้องลี้ภัยได้กลับมาช่วยกันพัฒนาประเทศและให้เราทุกคนที่เคยสู้กันเนี่ย ได้มามองหน้ากันได้อย่างสนิทใจ จัดงานรำลึกร่วมกันได้ไม่ต้องแยกกันจัดครับและทำงานร่วมกันได้จริงๆสักทีเราจะได้ล้างไพ่กันใหม่ทำลายทางตันทางการเมืองแห่งนี้และเพื่อที่รัฐบาลเองครับจะได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนจริงๆสักที และท่านจะได้ปลดแอกพันธนาการจากการโดนขี่คอมาตั้งนานจริงๆสักทีขอบคุณครับ